สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูบอส วิชญะ ยศกาศจะมาสอนเรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์ ซึ่งมีอยู่ ห้า ขั้นตอนง่ายๆ ที่นักประวัติศาสตร์เขาใช้ในการศึกษาความเป็นมาในอดีต มาดูกันครับว่าแต่ละขั้นตอนมีอะไรบ้าง หนึ่ง การกำหนดหัวข้อที่สนใจ เริ่มจากการตั้งคำถามก่อนว่าเราอยากรู้เรื่องอะไรในอดีต เช่น อยากรู้เรื่องสงครามโลก หรือประวัติของท้องถิ่นเรา สอง การรวบรวมหลักฐาน ในขั้นตอนนี้เราก็ต้องไปหาหลักฐาน เช่น หนังสือเก่า เอกสาร ภาพถ่าย หรือแม้แต่คำบอกเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ สาม การตรวจสอบหลักฐาน พอได้หลักฐานมาแล้ว ก็ต้องดูว่าเชื่อถือได้ไหม ใครเป็นคนเขียน มีความถูกต้องมากแค่ไหน สี่ การตีความหลักฐาน ขั้นตอนนี้คือการแปลความหมายจากสิ่งที่ได้ เช่น ทำไมเหตุการณ์นี้ถึงเกิดขึ้น หรือมีผลกระทบอย่างไร ห้า การเรียบเรียงและนำเสนอข้อมูล ในขั้นตอนสุดท้ายนี้ คือเอาสิ่งที่เราเรียนรู้มาจัดเรียงเป็นเรื่องราว แล้วนำเสนอให้คนอื่นเข้าใจ เช่น เขียนรายงาน ทำคลิปวิดีโอ หรือเล่าให้เพื่อนฟัง เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย ห้าขั้นตอนนี้ ถ้าเราฝึกใช้บ่อยๆ จะช่วยให้เราเข้าใจอดีตได้อย่างมีเหตุผลและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ